สวัสดีครับ ร้านบังดุลครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวลำโพงนะลำโพง รุ่นสี่เหลี่ยมนะครับ รุ่นเป็นวิทยุนะครับ เป็นวิทยุเป็นเสาอากาศนะ ตัวนี้แบตจะอึดนะครับ ไอตัวนี้แบตจะอึดนะครับ ทั้งสองเลยนะเพราะมันใช้แบตนะครับ มันเปลี่ยนแบตได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบตของมันแบตจะกลมนะครับแบตเหมือนฐานไฟฉายนะครับ แต่ว่าจะใหญ่กว่าฐานไฟฉาย ตัวนี้เป็นแบตโทรศัพท์นะครับ แบตโทรศัพท์รุ่นเก่านะจะเปลี่ยนแบตได้นะครับใครที่แบตซื้อไปแบตเสื่อม ใช้ไปไปใช้ไปแล้วก็แบตเสื่อมเปลี่ยนแบตได้นะครับทั้ง 2 ตัวเลย ตัวนี้จะทนหน่อยเพราะมันแบตมันจะใหญ่กว่า ตัวนี้ แบตมันจะเล็กกว่า แต่ว่าก็ทนเหมือนกันนะครับ ประมาณหนึ่งอันนี้ก็จะทนกว่าเพราะแบตมันใหญ่นะ ราคาก็จะต่างกันตัวนี้จะถูกกว่าจนจะแพงกว่านะครับ รุ่นนี้จะเป็น V88 นะครับ รุ่นนี้เป็นฐานกลมนะครับ ด้านหลังมีที่ครอบนะแต่ยังไม่ได้ใส่นะ แล้วก็ข้อดีของลำโพง2รุ่นนี้เป็นลำโพงสี่เหลี่ยม ขนาดก็ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ใหญ่มาก ตัวนี้จะหนากว่านะครับ ด้านหลัง ตัวนี้จะใหญ่กว่านะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ4นิ้วนะ ด้านบน4นิ้ว ด้านล่าง3นิ้วนะครับ ข้าง3นิ้ว ด้านบน4นิ้ว4คูณ3นะประมาณนี้ แล้วก็เราไปเปิดเสียงกันนะครับ ข้อดีของลำโพงรุ่นนี้จะเปลี่ยนเสียงง่ายนะ เราอยากได้เสียงที่เท่าไหร่เรากดเอานะ เราอยากได้เสียงที่14กด14เราอยากได้เสียงที่2กด1กด2ข้อดีของลำโพงนะจะเปลี่ยนเสียงง่าย รุ่นนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ รุ่นนี้ก็เหมือนกันเลย จะเปลี่ยนเสียงง่ายทั้งสองเลย นะ
U 盘模式。
อยากได้เสียงที่12กด12เร่งเสียงได้ตรงนี้นะ ใครที่สนใจลำโพงรุ่นสี่เหลี่ยมเปลี่ยนเสียงง่ายแบตทนนะครับ แบตทนก็ติดต่อมาได้ครับร้านบังดุลโทร 0937730398 นะครับ สนใจลำโพงรุ่นไหน เอาไปต่อนกไปต่อไก่ หรือว่าจะเอาสั่งแค่แฟลชไดรฟ์ คิงตันแท้ 64 กิกลงเสียงได้เยอะนะครับ เพราะมันเป็นของแท้มันลงเสียงได้เยอะถ้าของก๊อป ลงได้เสียงเดียว2เสียงประมาณนี้นะครับ นี่เป็นคิงตันแท้ แฟลชไดรฟ์ใครที่ยัง อยากได้ แฟลชไดรฟ์แท้คิงตัน64 กิกติดต่อได้ครับร้านบังดุลโทร 0937730398 นะครับ สวัสดีครับ